สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Toxic Fight เหมือนเดิมวันนี้นะครับ อันนี้
ที่เดิมสถานที่เดิม
สถานที่เดิมเวลาเดิมนะครับ เพราะว่าคือกูอยากดองเว้ย ก่อนที่กูจะไม่มีเวลาเว้ย เพราะว่ากูดูแล้วว่าไม่มีเวลากูอยากจะทำคลิปแต่ว่ามันแบบ คือมึงเข้าใจป่ะครับว่าไม่มีเวลาแต่อยากทำคลิปอะ
อืม
ก็เลยต้องอัดไว้อะมีเวลาต้องอัดนะครับ อ่า วันนี้จะไปตอนนี้ ตอนนี้จะเป็นการแข่งระหว่างเจเนกับเนโอ ก็คืออยากจะมา test เนโอก่อนที่เนโอจะไปนะ เพราะว่ามีรุ่นพี่ก็คืออันเนี้ยที่จริงมันไม่ใช่ของผม มันเป็นของรุ่นพี่
โอเคแค่นี้
แค่นั้นแหละ
อืม
อ่า ไม่พูดว่าคำเพตัดกี่ใบครับ
ขึ้นกอง กี่ใบ
ขึ้นก่อนเหมือนกันเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยไม่แย่นะ
เปลี่ยนหนึ่ง เปลี่ยนหนึ่งพอ
เปลี่ยนสอง
อ่า ยอด คุณเบส คุณเบสครับ
อืม
เจนีนี่โหดมากไหมครับ คุณเบส
แล้วผมมันก็เก่งนะ
เก่ง เก่ง tier tier อะไรครับ ถ้าคุณอยากให้อยู่ tier อะไร
B นะ
แต่ความน่ารักล่ะ
เค เอส เลย
เอ้ย
อื
เชี่ยนี่แต่มันไม่ใช่ห้าร้อยซีซีผมไม่ค่อยชอบเลย
ม อ่ะเลือก
ตอนนี้จะเป็นตาของแอดมินกล้วยเนาะ เริ่มก่อนก็กูเองแหละ จั่ว
กูลืม
ride จั่ว skill เมื่อลงสนาม soul blast หนึ่ง ซูเปอร์เดียคอเพนโซเคน
อุ้ยหมาแม่งกัดกันเย็ดแม่
ควายป่านี่หมาเหี้ย คอเพนโทเค็นหนึ่งใบลงมา
เราจบเทิร์น
จบ turn ละ
เทิร์นจั่ว โอ้แม่ง ไรแม่มดจั่ว
ไม่หมดทำอะไรได้ครับคุณ
บิดบิดตัวมันแล้วก็เอาดรอปเข้าโซหรือเอาตัวที่ตั้งขึ้นมือไปพัน
ไป ไม่ป้องกัน
ดอพลังแวนจั่ว
โนทิกเกอร์ ไม่เล่น เข้าเธอจั่ว ไลท์ครับเป็น ตัวเจ็ดพันเก่าเว้ย
อดีตเจ็ดพัน
คอแพนโทเค็น อ่า ผมขอดูมือแป๊บ เออ ผมขอคอมาตี
อืม
หนึ่งหมื่นปิดไป
ปล่อย เอือ
หนึ่งหมื่นปิดไป
ปล่อย
หินพลังไง
หินได้ด้วย มาเทิร์นจั่ว
กูไม่รู้ซะแล้วว่าเด็กผมมันโหดแค่ไหน
โอ้ ได้อยู่นะเนี่ย ลงมา
คุณเบ้ครับ คุณเบ้ครับ ตัวนำตัวลดคอใช่ไหม
หืม ใช่พัตบาร์หนึ่งชี้ตัวเองบวกสามพัน
ไอ้เคียแล้วมันก็จะคอตัวเคียนั้นลงมาแล้วคาร์บานหนึ่ง
พอ พัตบาร์หนึ่ง
จั่วฟรี
จั่วสอง เอามือยัด
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เอาเอาเป็นดอแล้วกันทิกไอโซผมไม่มีอะไร
คุณจะ save ใช่ไหม
เซมือ
ขอดูโซนหน่อยดิคน
เชิญเลยครับ โซมีประมาณนี้ คอ ลดสามครอส
เฮ้ยคุณเบสคุณเบส
คอ
เดี๋ยวผมจะส่งคลิปเข้าไปในผมจะส่งคลิปเข้าไปในไลน์คุณนะแล้วก็
ได้ได้
เพราะว่าผมจะอัพบนคอมเนาะ
สกิลคอท็อปตามไอ้นั่นตามเรีย สกิลตอนลงไม่เกิด
skill ไม่เกิดไง
โมลงก่อน คอคอลงเรียที่มีอยู่ใช่
ไม่ต้องคอลงช่องเนาะ อย่างนี้ว่ะ
ลงช่อง อ่า อ่า ได้คอคอคอไปหลังแล้วกัน
คุณทำฟอร์ผมหายหมดเลย คุณต้องชดใช้
คอนี้
คุณจะแห่ผมไม่ได้นะ
ตีแวน
ไม่ป้องกัน
ได้ คีแวนพลังข้างนี้
เฮ้ย ไปหมดแล้ว
อ่า อันนี้ตีข้าง
ข้างไหนแรงสุด
ข้างข้างนี้มั้ง
เออ
<laughs> เอาข้างที่แรงตีข้างแล้วตี
ไม่ป้องกันไง
ยาโซโซชาร์จแล้วก็จั่วครับ
แซนดอครับ ผมไล่เป็นซิซิเลีย
จั่วทั้งเยอะแม่ง
Imaginary Gift Force อืมผมขอใช้เทสซิซิเลียครับ เคาน์เตอร์เอ้ยอย่าเพิ่งนะผมยังไม่ใช้ดีกว่าอืม จะขอ call เป็นใบนี้ก่อนครับ skill ใบนี้ ถ้าเห็น unit ที่ call ด้วยความสามารถจะบวกสามพันจากนั้นใช้เทสซิซิเลียครับ counter blast หนึ่ง retire ครับเปิดห้าใบ โอ้โหคุณเบคคุณตายแน่
ไม่ได้หวังรอดอยู่แล้ว
คอ
วันนี้ดูสิ้นหวังไงไม่รู้
เอ่อ มือมีกี่ใบเด็กเปรต
เจ็ดใบ
เมื่อลงสนาม จับปลูกต้นไม้วะ
จะทำก็ทำ
คอ ไม่ไม่ไม่มือมีใบนะ
เจ็ดเจ็ด
โซเรีย คือกลับ อย่างนี้ดีไหมวะ
อย่าเลยยังไงกูต้อง จี แอซิดอยู่แล้วเลย
คอ
แล้วก็ใช้ตัวนี้ก่อนไม่ได้ไงอ๋อลงมาจากอันนี้ฮะ
ใช่ต้องใช้เทคให้เสร็จไปก่อน
อืม
skill ครับ call แพนโทเค็นหนึ่งใบลงมา อาตัวนี้จะ tap เก้าพัน tap หมื่นสอง
อืม
คอ
สู
บวกห้าพัน
มันชี้แพนโทเค็นป่ะ
ใช่ไม่ไม่มันชี้แพนโทเค็นเหรอเกณฑ์หนึ่งหรือสามกว่าก็ชี้ตัวนี้
อ๋อ
ห้าพันเป็นหมื่นตัวนี้บวกหมื่นสอง จะตีแล้วคุณเบส
ปล่อยแวนนะ
ตีเลย
ไม่มี
เอ๊ะมันต้องสับปะ ช่างเถอะ
ยังแม่ง
พลังข้างจั่ว
แสดงถึงความไม่พร้อมจริงๆนะ
ไม่พร้อมไม่พร้อม
โอ้ย ไม่อยากกาเลยอยากประหยัดมือ
สองหมื่นสองหมื่นแปดพันครับคุณเบสเอ้ยเหมือนมันเป็นแท็บดอทปะมันถึงจะบวกหมื่นอะ
มันต้องมี
อ๋อมันเป็นแรกไง
เป็น
สองหมื่นแปด
สองหมื่นห้า สามหมื่น
สามหมื่น
ปล่อย
ตีแรงมาก
โอ้ไม่
แรงสุดๆจบเธอแล้วคุณเบส
ปล่อยเลย เชิญจัว แอซิด
คุณ
หนึ่ง
ขออนุญาตจับนะครับเพราะว่าจบ
สาม สี่ห้า
ขออนุญาตจับเนาะ โหเชี่ยมจะมาจั่วหรือไงวะ
ก็จะออกไปใบหนึ่งนั่นแหละ
เชี่ยมเอาแม่หมดกบออกไปดิ ตัวนี้ก็ลดคอร์สทำเฮียได้เนี่ยตัวเนี้ย
ก็ลดคอสาม
โอ้โหเทคแต่ละใบไซเบอร์ไทเกอร์ก็มีฮิวทิกเกอร์ก็มี มีทุกอย่าง
อืม เอาจะนี่กับไซเบอร์ออก
ขอดูขอดูขอดูโซนหน่อยนะจับได้จับได้เราเพื่อนเราเราเป็นแบบ
อืม
บ้านเดียวกันไหมคนบ้านเดียวกัน
มีสี่โมแม่ง
จะเอากูให้ตายหรือไงวะ
เล่นโมไป
จะให้กูให้ตายเหรอเบสไม่เอาอย่าเล่นไม่มันน่าเกลียดวะ
เออ ไลท์เปิดสาม
ไม่ได้เก็บใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ เอา
มึงเล่นน่าเกลียดเกินไปไม่เอาอย่าอย่าโม้ดี เป็นไงการขอร้องไหว้วอน ไม่นะ
เอา
อย่านะอย่าไม่โลอย่านี่ห้าใบสัตว์
สามใบ เออฮะโซบาสามไงอันนี้ลดคอร์ส สู้ไม่ได้กูก็โม่ทิ้งเลย
ใบ โทเมโทแมน อือหือ อือหือ
อ่ามือไม่ดีเลย
มันบอกว่าไม่ลงมาด้วยความสามารถใช่ป่ะ
ลงมาด้วยความสามารถใช้ไม่ได้
อันนี้คือเห็นลงไง
อืม อ่าเฮีย
มึงดูดิบอร์ดพร้อมมากอะ
รัฐบาลโซบาสอง
ไม่คอรถไม่ใช่เหรอ
ไม่ลดลดแค่ครั้งถัดไป
อ๋อ
จวดสองใบ เอามือยัดเอาเป็น โอ้ย
กูชนะมึงด้วยทันตะวันนี่เฮีย
ตีแวน
เท่าไหร่
แปดเอ้ยแปด
ไม่ป้องกัน
ยี่สิบเอ็ดเอ่อได้
อย่ามานาฮิมิโกะไม่เอา
อันนี้บวกไปห้าพันสิบสี่สิบสี่บวกเจ็ดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดอ่ะ
อืม
กูอ่ะ
เชียนี้มึงไม่แรงเลย
เท่าไหร่
เอ่อเท่าไหร่วะ
ตรงตัวปะสิบหก
อืมสิบหกไอ้สิบห้าปะสิบห้า
เบส
รอทิกเกอร์
มึงแพ้ทันตะวันนี่เฮีย
จบเทิร์นแม่งไม่ขึ้นเลยตายแล้วฮิมิโกะไม่ขึ้น
แต่น่ะดอ เบส เด็กไรครับ Imaginary Gift ไง Force วัน แต่เอาให้ Force ทูเข้ามาเลยจริง สกิลของแวนการ์ดครับ อ่า ดีไหมขอดูหน่อยแป๊บ
เบอะมึกแล้ว
สกิลแวนการ์ดครับ เคาน์เตอร์บัสหนึ่ง รีไทายกูไม่อยากรีไทายน้อง มันต้องอยู่ช่องแวน เปิดห้าใบครับ
แม่งเอ้ย
อ่า คอเลกาสองใบ แต่ผมไลท์เกสามแล้ว ผมจะได้คอสามใบ
อืม พีจีไม่ขึ้นว่ะแตกเว้ย
กระจายกัน ใบนี้คือช่องมันสกิลแอคว่ะ ดีไหมวะ มันก็จะไม่มีนี่เลยมันจะ บวกห้าพันไปก่อน แป๊บนึงนะ อย่างนี้ดีกว่า แถวหน้าบวกมือครับคุณเบส
อืม
skill บอกว่าต้อง retire เป็นโทเค็นเนาะ อ่า skill ใบนี้ soul blast หนึ่ง
เสกแพนมา
เสกเพนมา soul blast นี้หนึ่ง เสกเพนมา
อ่าวันนี้ดวงไม่ดีเลย
เพนหน้ามึงอะเพนหน้ามึงอะเบส เพนหน้ามึงอะ retire skill ของโพเทโทเมโทแมนครับ retire ครับจั่วบวกอีกหมื่น
กะอะไรไม่ได้เลยให้ตายสิ
call ครับ soul blast หนึ่ง retire ตัวเอง ขอเป็นโทเค็นสองใบ คอกูคอกี่ครั้งแล้วห้า หกเจ็ดใช่ปะ
ไม่รู้ไม่ได้นับ
เจ็ด เจ็ดครั้ง คอหนึ่งสองสาม สี่ห้า บวกไปห้า ไม่ดิ หนึ่งสองสาม สี่ห้าเออบวกห้าจะบวกไปสิบห้า สิบห้าตีสองห้าตัวนี้ตีสองสาม แต่ตัวนี้ตีคอได้อีกรอบ กูจะได้ไงดี ขอทับ skill บวกอีกหมื่น แฟนตี
อื
สองสิบสองสามสองสามสองแปด
ม สิบแปด
ขออีกหมื่นห้า
สามแปด
สองได้เอ้ยไม่ใช่สองแปดได้เดียว
อืม ฮะอันนี้สามแปดอันนี้สองแปดใช่ป่ะ
อืม
ให้ห้าพัน
สองได้
อืม
ไม่ออก ไม่น่าเลยคุณเบส ตัวนี้ตี
กาดมาเยอะแยะปะเนี่ย
ตี
อ่าดอพลังแวน
เอ้ยตี
อะไร
สองหมื่นสามสามหมื่นสาม
สามมือสามอันนี้ยืน สองสาม สองสามสองแปดเย็ดแม่ไม่พอ
ตาย
เฮียตายโง่
นี่นะครับคือพลังของเนโอเนต้า อย่าไปหาทำในพวกเหี้ย
อ่า
มือมือมือคือคือถ้าผมอะเจอรูปถ้าผมเจอรูปไอ้เนี่ยผมก็แพ้เว้ย ถ้าเจอรูปโมกอนะเพราะว่าผมก็เป็นตัวรีดกอเหมือนกันเว้ย เกือบเกือบไปคุณเบสถ้ามือคุณดีนะผมแพ้แล้ว
ว่ามือแย่ยังวันนี้
ก็วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนด้วยแพนโทเค็นน่ารักน่ารักไง